สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่โรเจอร์พายายมองซิ่งรถมอเตอร์ไซค์เลาะป่าฝ่าดงมาเถียงนาน้อยจ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็นหยังยายมองค่อยเอิ้นว่าเถียงนาน้อย
พ่อใหญ่
เขาก็สิตกแต่งร้านเป็นแบบเถียงนาเลยจ้ะพี่น้อง ยายมองว่าน่ารักดีเนาะ ร้านนี้เพิ่นก็ขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น แล้วก็มีอาหารตามสั่งนำ ร้านนี้ก็สิเป็นร้านที่อยู่กลางทุ่งนาจ้ะพี่น้อง ยายมองก็มักมักเลย สดชื่นดี แล้วก็เป็นร้านที่บ่ไกลจากบ้านยายมอง เป็นหมู่บ้านที่ยายมองเลาะมาจับตั๊กแตนตั้งแต่น้อยเนาะ หมู่บ้านนี้ยายมองจำได้เลย สมัยก่อนมันบ่มีรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ยายมองกับเอื้อยๆ ก็พากันมาหาจับตั๊กแตนตามป่าข้าวโพด หลายหลายเลยจ้ะตั๊กแตน แล้วก็เก็บผักขะหญ้านำ ผักขะหญ้าเอาไปกิน ผักขะหญ้านี่รสชาติมันสิออกเปรี้ยวๆ แหน่ กินกับตำส้มบักหุ่งแซ่บๆ เลยจ้ะ ถ้าแม่นผู้ใดเป็นคนรุ่นยายมองก็สิรู้จักผักขะหญ้าจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นตกแต่งแบบสไตล์เถียงนาน้อยอีหลีจ้ะ เป็นอิหยังที่แบบชิลๆ คือเฮาอยู่บ้านเฮาเองจ้ะพี่น้อง เนี่ย นึกถึงสมัยไปนาเนาะ ยายมองก็สินั่งกินข้าวอยู่เถียงนาน้อยนี่ล่ะ ร่วมกันกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง เนี่ยจ้ะพี่น้อง สิเป็นทุ่งนา เขาก็เตรียมปลูกข้าวแล้วเนาะ บรรยากาศก็ดีดีเด้อจ้ะพี่น้อง มีหลายมุมให้นั่ง พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นมักมานั่งเปลี่ยนบรรยากาศ นั่งกินแต่อยู่บ้านหลายเนาะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีบ้านไม้เก่าๆ ทุกอย่างอยู่นี่ก็สิเป็นของเก่า เพิ่นเอามาเพิ่มมูลค่า แล้วก็ตกแต่งเฮ็ดให้มันดูดี มันก็ดูดีเด้อจ้ะพี่น้อง รถไถนาเก่า โทรศัพท์เก่า อิหยังที่เป็นของเก่าๆ เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่นี่ โอ้ย แบบบรรยากาศดีอีหลีจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮามานั่งลงแป๊บเดียว ฝนตกจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยว เนี่ย ยายมองก็สั่งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น เส้นหมี่เหลืองเนาะ บัดนี้หมูน่ะยายมองกินบ่ได้เนาะ ยายมองก็เอาให้พ่อใหญ่โรเจอร์ เพราะว่าหมูเขาตุ๋นนี่มันบ่นิ่มถึงขนาดที่ยายมองสิกลืนได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าการที่ยายมองผ่าตัดต่อมทอนซิล อันนี้เข้าเดือนที่ 3 แล้ว 2 เดือนกว่าแล้ว ยายมองดีขึ้นประมาณ 80% เนาะ ยายมองก็ยังกลืนอิหยังที่มันเป็นเหนียวๆ ก้อนๆ บ่ทันได้จ้ะพี่น้อง ที่ต้องพาลาวมากินน่ะ ยายมองก็คือลาวกินแต่ฝีมือยายมองหลาย ที่เคยเว้านั่นแหละ คืออยากให้ลาวมาเปลี่ยนบรรยากาศ ลาวก็มักมัก ลาวว่า อู้ย จะแม่นขี่รถนี่ก็ อู้ย กินลมชมวิว เปิดหมวก เพิ่นบ่มักใส่หมวกกันน็อกเด้จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่า อู้ย have fun have fun เพิ่นว่า ขี่รถมอเตอร์ไซค์สนุกสนาน สนุกสนานได้อยู่พ่อใหญ่ แต่พ่อใหญ่โรเจอร์อะ มักสิพาตกหลุมตกร่อง แล้วก็ลาวสิออกขวาอยู่เรื่อยจ้ะพี่น้อง สาเหตุที่ยายมองปิดเสียงเด้อ เพราะว่าหยัง เขาเปิดเพลงจ้ะพี่น้อง ยายมองก็ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะ เนี่ย ที่จริงอะ มื้อนี้สิเว้าเรื่องมือใหม่ในการติดแอร์นำเด้อจ้ะพี่น้อง ซึ่งผู้ใดที่บ่เคยติดแอร์ เป็นครั้งแรกที่ติดแอร์ให้พ่อใหญ่โรเจอร์เนาะ แล้วก็ใช้มาได้ 2 ปีกว่ามีปัญหา เดี๋ยวยายมองสิแชร์ประสบการณ์อยู่จ้ะ เผื่อว่าผู้ใดที่อยากซื้อแอร์มาติดนี่ เราต้องเบิ่งอิหยังแหน่ ซึ่งถ้าเราไปตามห้างเนาะ โอ้ย PC เขาก็สิขายอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้อง เขาสิบ่บอกรายละเอียดเลย ทุกอย่างมันก็มีการันตีอยู่ แต่ว่าผู้ใดสิฮู้ว่าซื้อมาปี 2 ปีแล้ว คอมเพรสเซอร์มันสิพังเนาะ พอคอมเพรสเซอร์พังอะ มันมีการันตีอยู่ แต่ว่าเราบ่ได้อยู่ใกล้ศูนย์แอร์นั้นๆ เราสิต้องรอคิว ผู้ใดสิรอคิวเป็นเดือน 2 เดือนพี่น้อง แล้วก็มันมีแอร์ในการที่เราซื้อมาใช้นี่ บางยี่ห้อเขาเขียน BTU ไว้หลาย แต่ว่าพอเปิดแอร์จริงๆ แล้ว BTU มันน้อยกว่าที่เขาเขียนไว้ก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ซึ่งยายมองก็คุยกับทางร้านที่เขามาติดให้สำหรับตัวที่สอง ห้องทำงานคอมพิวเตอร์พ่อใหญ่โรเจอร์เนาะ นี่แหละเฮ็ดให้ยายมองได้ความรู้จ้ะพี่น้อง ว่าเวลาติดแอร์นี่ เวลาเลือกแอร์นี่สิต้องเป็นแอร์ที่ เป็นยี่ห้อที่ระบบราชการเขาเลือก เพราะว่าระบบราชการนี่เขาสิมีการตรวจเช็กตรวจสอบว่าเวลาเปิดใช้แล้วมันเต็ม BTU บ่ แล้วก็ยี่ห้อที่ระบบราชการเขาเลือกใช้อะ ส่วนมากแอร์มันสิเกิน BTU อยู่แล้ว เวลาเขามาเช็ก มีการตรวจสอบเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่ง PC ที่เขาขายตามห้างตามหยังเนี่ย เขาก็เชียร์ขายทุกอย่าง เขาก็สิบ่เน้นรายละเอียดว่าลูกค้าต้องใช้อันนี้ ใช้อันนี้ เพราะว่าเขาอะขายแล้วเขาได้ค่าคอมทุกยี่ห้อจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันมีรายละเอียดยิบย่อยที่จำเป็นต้องรู้